สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์นะครับประจำในวันที่ 16 นะครับไปถึงวันที่ 30 มีนาคมนะครับ 2567 ว่านะอิทธิพลของดวงดาวการโคจรช่วงนะครับนี้เป็นต้นไปเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยนะดวงดาวจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับส่งผลต่อดวงชะตาของท่านอย่างไร นะเพราะฉะนั้นก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจนะครับที่จะบูชาน้ำเต้าเซียนมหาเศรษฐีราชาโชคนะครับธรรมชาติของแท้ผ่านพิธีกรรมปลุกเสกอันเป็นมงคล นะครับแล้วก็บูชารูปเทพเจ้าไฉสิงเยียะนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองความสำเร็จให้คุณมีความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาในบ้านของคุณหรือเคหสถานที่ประกอบการก็จะประสบความสำเร็จนะครับในช่วงนี้อาจารย์ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะถ้าใครสนใจจะบูชาก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับเพราะอาจารย์ก็จะคำนวณเหินดาวให้นะครับจะบอกดวงดาวโชคลาภให้กับคุณนู่นนี่นั่นนะครับท่านใดสนใจดูฮวงจุ้ยออนไลน์ดูดวงชะตาดูฤกษ์ออกรถนะครับดูผ่าคลอดเปิดร้านแต่งงาน นะครับศาสตร์แห่งตัวเลขต่างๆแล้วก็ดูบ้านเลขที่อยู่แล้วรวยนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะชาวลัคนาราศีกันนะครับในดวงชะตาในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณดาวอังคารย้ายเข้าสู่ภพอาริ นะครับมรณะอาริเนี่ยนะครับปัญหาอุปสรรคนั้นก็อยู่ทางไกล ในดวงชะตา นะแล้วก็สหัชชะเป็นอาริช่วงนี้เพื่อนน้อยเพื่อนน้อยก็ไม่ต้องไปสนใจคิดมากครับเอาเวลาไปลุยในเรื่องของการงานดีที่สุด นะให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุไม่ควรขับรถเร็วในช่วงนี้ นะครับการงานของชาวราศีกันเนี่ยพุธเนี่ยนะครับก็อยู่ในภพปัตตนิ นะครับในดวงชะตาเนี่ยนะก็ถือว่าการงานในช่วงนี้เนี่ยเรื่อยๆนะครับแต่ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาอย่างต่อเนื่อง อาจารย์พูดไปแล้วตรงเป๊ะ นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณให้ระวังเรื่องการสูญเสียพลัดพรากด้านการงาน คุณจะมีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจด้านการงานในช่วงสัปดาห์นี้ นะครับแต่ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะถ้าช่วงนี้อะไรเด่น การเงินแต่ว่า คือดวงชะตาคุณเนี่ยสามารถที่จะ นำเสนอโครงการงานโปรเจกต์สินค้าผลิตภัณฑ์ยอดขายต่างๆนะครับทรัพย์สินนำเสนอไป นะคุณจะมีโอกาสขายได้ประสบความสำเร็จแต่อาจจะปวดหัวคิดมากจะต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางอาจจะเหนื่อยในเรื่องของการใช้ความคิดนะเพราะการแข่งขันจะสูงมากๆเลยในช่วงนี้คู่แข่งด้านการงานคุณเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับเพราะขอให้คุณทำให้เต็มที่คุณมีโอกาสที่ดีชาวราศีกันเนี่ยจะสมหวังด้านการเงิน นะครับขอให้คุณเนี่ยอดทนนะครับทำให้เต็มที่ตามความรู้ความสามารถของคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเนี่ยคุณมีเกณฑ์นะครับที่ได้เดินทางทำกิจกรรมร่วมกันกับคนในครอบครัวอย่างมีความสุขการพักผ่อนหย่อนใจ นู่นนี่นั่นนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะส่วนคนโสดเนี่ยนะครับในช่วงนี้จะต้องใจเย็นไม่ควรรีบร้อนจะต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจถึงจะดี นะครับการเงินถ้าคุณจะมีอุปสรรคให้ระวังช่วง 20 ถึง 22 ช่วงนี้ไม่ค่อยดี นะครับแต่การงานคุณก็จะเริ่มดีตั้งแต่วันที่ 17 ยาวไปถึงสิ้นเดือนถือว่าดีจะประสบความสำเร็จด้านการงานนะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับอดทน นะการเงินจะสมหวัง โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ